เอาหวัดดีก่อนแม่ครัวหวัดดีครับผม
ค่ะหวัดดีค่ะ
หวัดดีก่อน
เอาหวัดดีก่อนสวัสดีอีกนะครับ
หวัดดีก่อน
หวัดดี
อันนี้มาใหม่
จนไป
เพราะว่าอันนี้สิฝากเลขพิษณุโลกลงให้ FC เพิ่นเนาะ
ครับผม
เพราะว่าช่องพ่อเพชรกับช่อง98ยังบ่ทันได้
โอ้ยกาเสียงเนาะวัดเนี่ย เอาครับงวดวันที่1เนาะแม่ครัวเนาะ
แม่น
วันที่1กันยายน นะครับกยไม่ใช่กันยุงนะพี่น้องเด้อ
เอ้ยเว้าไป
66กันนะครับ กันยายนนะครับกันยายน 2566กันนะครับ เลขเป็นเลขลับหรือเลข วิ่งเลขอย่าง
อ่า
เลขเด่นเนาะเลขเด่น
เลขมีที่มาของพิษโลก
โอ้ครับผมเฮ้ยจำบ่ได้นะพี่น้องพี่
อืม
แอดบ่ได้มาดู ต่อไปสิได้มาดูดอกเลขมีที่มานะครับ มีที่มา
ของพิษโลก
พิษณุโลกนะครับ พิษสะกับตัวนี้ตัวเนาะพี่น้องพี่สพฤษีสันตัวเนาะโอ
อ๋อนั่นล่ะมัน้เป็นคือกันนั่นล่ะภาษาไทยตกคณิต
ย นะครับ ครับผม พิษณุเนาะพี่น้องโลกนะครับ
อ่า
นะครับพี่น้อง
อ่า
FC
วิ่งห้าบนล่าง
วิ่ง บนล่างนะพี่น้อง FC 5ตัวเดียวบ่แม่ครัว
แมนแมน
วิ่ง5ตัวเดียว เอางวดที่แล้ววิ่งตัวใดแม่ครัว เพิ่นให้มา7บ่
เดี๋ยว เอาที่เหลือวิ่งตัวใดว่ามันแปดบ่มันบ่เข้ามันหลุดบัดเพิ่
บ่
ครับผม
นแก้ตัวใหม่เด้นี่เพิ่นเฮ็ดสูตร
เข้า
โอ้แค่
ใหม่ให้เฮาเด้
โอ้สุดไหม
อันนี้สูตรใหม่
แม่นสูตรใหม่ของพิษโลก
ครับผม
เพราะว่าสูตรเขามันบ่เข้าสองงวดแล้วเพิ่นว่าเอาสูตรใหม่ไปเล่น
วิ่งบนล่าง
ครับผม
อ่า
เอาวิ่ง
ก็ไป
บนล่าง
5
ลองเบิ่ง ก็ให้ FC ลองเบิ่งก็จะเพิ่มวิ่งแห้งเนาะ
ครับจะวิ่งแห้ง
5 6
แล่นสุดๆเนาะพี่น้อง
ว่าจับคู่บ่นี่
จับคู่
จับคู่5 6
จับ บ่แม่นของแม่ครัว
57
ครับ57เด้อพี่น้อง FC
58
ครับ58
อ้าวสามตัวหลักร้อยใส่
ครับ
หลักร้อยมา เดี๋ยวนะ มา8กับ6
หลักร้อย
หลักร้อย8กับ 6สิ
หลักร้อย
แม่น
ตัวได้ก่อน
8กับ6หลักร้อย
8กับ6
จับใส่เลยบัดนี้
ร้อย
ครับผม
สามตัวเพิ่นก็ให้มาคือกันนั่นล่ะ
8กับ6หลักร้อย
856 857 858
คือเบาเร็วแต่เนาะบาดเนาะ
ครับผม ถ้าจับใส่นะครับพี่น้อง FC
856บ่
856 857 858
แม่น
85
หรือ656
856แล้วก็8 ยังอีก
นะครับ
57
857บ่
เขียนบ่ถือเด้
เพิ่นให้จัก โค
แม่นเขียนบ่ถือเด้หั่นเขียนบ่ถือที่พอเพชรเอามา
เอานะครับพี่น้อง FC
ตัวใดบ่ถือนั่นเห็นบ่
บ่ถือเด้หั่น
ให้พี่น้อง FC จับออกนะครับพี่น้องว่าจับให้ก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับเลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับงวดที่แล้วหลุดไปนะครับวันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นสูตรใหม่ ส่งมาให้พี่น้อง FC นะครับงวดนี้ เด่นบนล่าง5เม็ดเดียวนะครับ
เมืองของ98พี่ก็ได้แต่ว่าเขียนให้แน่ก็ดีให้กันนะ
5เม็ดเดียวแล้วพี่น้องแอดวงกลมให้พร้อมนะครับ วงกลมให้พร้อม นะครับพี่น้อง FC บ่ชอบที่เพิ่นจับให้ก็หามาจับใส่ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่น5นะครับ แต่เพิ่นจับให้มามี5 6 5 7 5 8นะครับส่วนหลักร้อยด้วยพี่น้องหลักร้อยมี8กับ6ให้พี่น้องเอาหลักร้อยไปจับใส่8 5 6 8 5 7 8 5 8หรือ6 5 6 6 5 7 6 5 8นะครับ
ประกาศเดียว
นะครับแคปหน้าจอกันไว้เลยครับผมเลขมีที่มานะครับจากพิษณุโลกซึ่งส่งมาให้แม่ครัวด่วนๆแม่ครัวเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC นะครับ แม่ครัวปู่40วันนี้
โอ้นี่
ให้แนวทาง
เออนั่นรักร้อย8กับ6วงกลมไว้ให้
เลขมีที่มาจากพิษณุโลก
เพิ่นแก้ตัวใหม่เพิ่นขอแก้ตัวใหม่เพราะว่าเพิ่นเอาสูตรใหม่เฮามาให้เฮาลง
โอ้เพิ่นแก้ตัวใหม่เพิ่นเอาสูตรใหม่มาเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดไปเนาะ
แม่น
หลุดไปวันนี้เพิ่นก็ได้
มันหลุดสองงวดแล้วเด้
จากพี่น้องบ่มีโชคไม่ลาภเพิ่นก็ได้
แม่น
เอาสูตรใหม่มาให้นะครับ
ค่ะเขาก็เอาไปลองๆไปแนมๆเบิ่งเนาะ FC เนาะ
ครับผม
อ่า
เอาส่วนเลขแม่ครัวหันไปเบิ่งคลิปก่อนๆเพื่อได้ก็ได้พี่น้อง FC
แม่นเด็กแม่ครัวบ่จับคู่ให้งวดนี้เพราะว่าจับไปก็ยัน
นะครับ ครับบ่จับคู่
FC เสียเงินนำเพราะว่ามันผ่านมาหลายงวดแล้ว
ครับ ครับ
แต่เลขวิ่งบ่หลุดเด้เนาะ
แม่น
เลขวิ่งบ่หลุดแต่ว่างวดนี้ก็ให้แต่เลขวิ่งบ่จับคู่
ค่ะ
เอามาให้ FC เบิ่งหน่อยสั่น
เนาะ
เดี๋ยวคนสิว่าโอ้ยขาดคนหาคลิปผมว่าเด้เอาจะคันพี่น้อง FC จะคันเอาถ้างวดที่แล้วนะครับแม่ครัวให้เลขติดบนล่าง
บ่แม่นงวดที่แล้วที่ตะตองวดที่หั่น
งวดนี้นะครับงวดนี้ต่องวดกันนะครับเบิ่งควบคู่กับเลขมีที่มานะครับพี่น้อง FC นี่ครับ
ก็คล้ายๆกันนั่นละ
ครับคล้ายๆกัน
คล้ายๆว่าตัวเดียวกันเลยล่ะ
ครับผม
มันชนกันกับเลขที่โลก
ครับมาชนกันนะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาที่พอเบิ่งได้อพี่น้องเด้องวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆกัน
แม่ครัวรอเบิ่งจักงวดสองงวดกันว่ามันสิเข้าแบบใดคือบ่เข้า
กาจังพอจับคู่นะพี่ผู้ให้เพิ่นจับเอาเนาะ
แต่ว่าแม่ครัวให้แต่เลขวิ่งมาก่อนเนาะเลขวิ่ง
เลขวิ่งกับเลขติด
เลขวิ่งกับเลขติด
นะครับก็ซ้ำจับคู่เลยพี่น้องซ้ำจับคู่ได้แล้วล่ะนะครับ เอา ขอบคุณ ขอบคุณแม่ครัวหลายๆ นะครับ ค่ะ ผมที่ให้เลขมีที่มา
ค่ะ เอา
จากพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ จังได๋ก็ให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ
ครับ พร้อมทั้ง
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
พร้อมทั้งแม่ครัวพร้อมเนาะ
ค่ะ
งวดนี้จัดอยู่บ่
หยัง
จัดแล้วบ่
บ่
หลาย จัดลอตเตอรี่หลายแล้วเป็นกำ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ 57
โอ้ 57
ซื้อลอตเตอรี่ 57
ครับผม อ่ะ ก็อยู่ในหั้นนะพี่น้องเอฟซี
ค่ะ
อ่ะ ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายครับผม
ค่ะ
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม แนวทางเลขเด็ดจากพิษณุโลก เลขมีที่มาจากพิษณุโลกของแม่ครัว ปู่ 40 วิ่งบนล่าง 5 เด้อพี่น้อง วิ่งบนล่าง 5 ตัวเดียวโคโล ส่วนจับคู่กะ 56 57 58 บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวที่มีอยู่หกคู่ คือว่าหลักร้อยนี่ 8 กับ 6 8 กับ 6 นี่ เพิ่นเอา 8 กับ 6 มาจับ มันก็เลยได้หกคู่เนาะพี่น้องเนาะ ห้า เอ้ย นั่นเห็นบ่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง คันบ่ผิดก็บ่แม่นพ่อเพชร 856 857 858 656 657 658 เพราะว่า 8 กับ 6 เป็นหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ 8 กับ 6 เป็นหลักร้อย มันก็เลยเอาหลักร้อยก็คือมีแต่ 8 กับ 6 ส่วนเลขแม่ครัวเพิ่นบ่จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้แต่เลขวิ่ง บนล่างวิ่ง 2 กับ 3 เลขติด ส่วนเลขติด เลขติดก็มี 5 6 7 แอดก็เลยมาวงกลมเอาเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพราะว่าแม่ครัวเพิ่นบ่จับคู่ให้ แอดก็มาวงกลม 2 วงกลมตัวที่ซื้อ 5225 แอดซื้อ 7337 นี่แหละ แต่แม่ครัวเพิ่นบ่ได้วงกลมให้ แอดมาวงกลมส่วนตัวเลขที่ซื้อ อ่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง 1 กันยา 2566 ขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมั่นๆ รวยๆ เฮงสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม